สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูกันอีก เช่นเคยนะครับ ชอบใหม่ๆ ราคาถูกๆ ฟรีดาวน์เลือกยันมาชอบคูโบต้านะครับ มีไฟแนนซ์ให้ดาวน์ที่ ห้าหมื่น บาท ชอบนิวฮอลแลนด์ได้รถใหม่ๆ ราคาก็ถูกลงมาเยอะเลยนะครับ ชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนอ่ะพาดูกันนะครับ วันนี้อัปเดตอ่าสินค้านะครับ ไม่ต้องเดินนะครับ ไปด้วยรถแทรกเตอร์เลย อ่า นี่ขี่น้องแดง <laughs> น้องแดงพาเดินทางไปละ อ่า ครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ ก็ดูกันได้เลยนะครับ เรามีแทรกเตอร์มือสองให้เลือกนะครับ มากกว่าร้อยคันนะครับ นี่วันนี้ไม่ต้องเดินนะครับ ร้านเรากว้างขวางมากนะครับ ต้องอ่านั่งรถไปนะครับ <laughs> อ่าชอบอ่าคันไหนก็เข้ามาชมได้นะครับ อัปเดตสินค้าให้ดูกันนะครับ นี่คูโบต้ามุมนี้เยอะเลยนะครับอ่ามุมนี้เยอะเลยนะครับอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สี่เจ็ด เราก็มีนะ นี่ สี่สิบเจ็ด แรงครับอ่าอยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหน ก็เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าเสียงมันเข้าอ่าโทรศัพท์เยอะมากเลยอ่ะดับเครื่องดับเครื่อง เสียงมันดัง เสียงมันดัง คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง <laughs> อ่ะลงจากรถดีกว่า อ่ะอึ๊บอ่าอ่ะขายคันนี้ขับมาดีกว่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ อ่ะคันนี้สวยนะครับ สภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับ อยากรู้ไหมชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงงาน ยางสวยสี่เส้นนะครับ ยางสวยสี่เส้น ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ส่วนลดให้นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ได้ชั่วโมงน้อยๆนะครับ ดาวที่ศูนย์บาทนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่เลือกนะครับ มีดันหน้ามีผ่านหลังนะ อ่า ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ อันนี้สวยมากๆนะครับ แต่ราคาอาจจะไม่เป็นมิตรมากๆนะครับ อ่ะ เลือกราคาที่เป็นมิตร อ่ะ คันนี้ก็ได้นะครับ คันนี้ก็ แปดร้อย แปดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท มีส่วนลด ห้าหมื่น เหลือ ห้าแสน บาท เอ๊ะ ราคายังไม่เป็นมิตร ขยับมา ขยับมา อ่ะ เอาราคาเป็นมิตรหน่อย อ่า อันนี้เริ่มดีขึ้น ห้าสิบเจ็ด แรงครับ ชั่วโมงงาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงงาน สภาพใกล้เคียงรถใหม่เลยนะครับ เป็นรถงานไล่ด้วย สะอาดสะอาดสวยๆด้วย สี่แสนเก้าหมื่น บาท มีส่วนลดให้ หกหมื่น และ สี่แสนสามหมื่น อ่า อันนี้ราคาเป็นมิตรนะ สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมิตรมากๆ เขาเรียกว่าราคาต่ำสามนะครับ ต่ำสามมีหลายคันเลยนะครับ อ่า อย่างคันนี้ก็ต่ำสามนะครับ สี่แสนหกหมื่น นะครับ มีส่วนลดให้ หกหมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงงานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปทุกคันดีกว่าเนาะ ดูคันเดียวเดี๋ยว <laughs> เอฟ ซี ที่อยากดูหลายๆคันอยากหาคันถูกก็หากันอยู่อ่าคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีส่วนลดให้ สามหมื่น ก็จะเหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นี่นี่ก็ถูกแล้ว วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับนี่ยางสวยเลยนะยางสวยหน้าก็สวยหลังก็สวยนะครับราคาก็ถือว่าดีมากๆนะครับราคาต่ำสามมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับอ่าใครมองหาอยู่ไม่ว่าราคาไหนนะไม่ว่าราคาเนี่ยดูนิ้วดูนิ้ว <laughs> ไม่ว่าราคาไหน <laughs> เราเปิดที่ฟรีดาวนะครับเปิดที่ฟรีดาวนะครับอ่า เอฟ ซี สนใจ เอฟ ซี อยากได้ก็เข้ามาเลือกได้เลยนี่ แถวละหกคันหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกแถวโอ้ยทำไมเยอะจังเลย ก็ อ่า นับคันเอานะครับมีรถเป็นร้อยนะบางท่านก็เห็นเสียอ้วนโม้ว่ามีรถเป็นร้อยมีพอยี่สิบคันบ่ <laughs> มีจริงๆนะครับมีเป็นร้อยร้อยคันจริงๆนะครับมีทั้งคูโบต้าทั้งยันมานะอ่าชอบสวยๆเลือกสวยๆนะครับชอบปานกลางชอบราคาประหยัดเราเลือกเอาราคาประหยัดนะเรามีทุกเกรดทุกสภาพให้เลือกนะครับคูโบต้ายันมาชอบถูกๆเลือกยันมานะครับดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับอ่ามีหลายราคานะครับอ่าราคาที่อยู่กลางๆก็มีราคาบนๆหน่อยก็มี อ่ะอันนี้ตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อ่ะคันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับอ่าซื้อสดนะครับอ่าลดให้ไปเลยนะครับอ่า สามหมื่น บาทเหลือ สามแสน นะครับซื้อผ่อนนะครับอ่ะดาวที่ สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้นะสวยไหมยางสวยสี่เส้นเลยนะอ่านะครับอ่าหรือไม่ก็เลือกคันนี้นะครับซื้อสดนะครับรับไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าเกรดอาจจะไม่ได้สวยเท่าคันซ้ายมือนะครับคันขวามือนี้อาจจะไม่สวยเท่านะครับแต่ราคามันเร้าใจกว่าก็เข้ามาดูนะครับนี่เยอะเลยนะครับ ก็ อ่าก่อนเดินทางนะครับสอบถามก่อนเดินทางได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะอันนี้ สี่เจ็ด นะครับไม่ใช่ เอส พี นะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าลูกค้าสนใจก็ อ่าสั่งเก็บงานสั่งทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับถ้าเอาตามสภาพไปเลยก็ใช้งานได้นะครับเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ปกตินะครับเจ้าของเงินใช้งานอยู่ปกตินะครับสามหกแรงอ่าเหลือหนึ่งคัน นี่นะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับอ่าอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนโทรมานะครับอ่าห้าสิบแรง เอช พี นะครับ เอช พี ก็คันนี้อยู่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับอ่าสนใจอยากได้ก็โทรมาเหมือนกันนะครับแล้วก็สี่สิบแรงนะครับสี่สิบแรงอ่ะเดินเข้ามามุมนี้จะเห็นสี่สิบแรงเยอะหน่อยหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคันหกคัน อ่ะหกคันนะครับเป็นตัว เอส พี ทุกคันนะมีราคาเริ่มต้นนะครับ อ่ะถ้าตัว เอส พี ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแพงสุดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับอ่าถ้าตัว ดี ที อ่า ดี ที ครับตัวนี้นะเขาเรียกตัว ดี ที ก็จะเหมือน เอส พี นั่นแหละแต่เขาจะเกิดก่อนเฉยๆอันนี้ก็สวยๆเลย สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับแต่ถ้าราคาดีมากๆก็จะอยู่ที่อ่า สองแสนเก้าหมื่น นะครับมีทุกราคานะครับ สองแสนเก้าหมื่น อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดินหาให้ก่อน <laughs> คันนี้เท่าไหร่เนี่ยอ่าคันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนสามนะครับ เก็บงานเสร็จก็อยู่ที่ สามแสนสามนะ อ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ตัวโซลิดก็ยังเหลืออยู่นะครับ อ่า ตัวนิวฮอลแลนด์ก็ยังเหลืออยู่นะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนก็โทรมานะครับ อ่า วันนี้ก็ เดี๋ยวจะจบคลิปแค่นี้แหละ <laughs> รถไถขับไปก็ไม่ขับกลับแล้ว เสียงมันดังมันเข้ากล้อง <laughs> อุตส่าห์จะขับเอาเท่ซะหน่อย ไม่เท่เลยเสียงดังครับ สู้เสียงรถไถไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันหน้าจะขับจักรยานไฟฟ้าตะเวนพาดูนะครับ อ่ะ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ อยากได้นิวฮอลแลนด์ซื้อนิวฮอลแลนด์ อยากได้คูโบต้าซื้อคูโบต้า อยากได้ยันมาซื้อยันมานะ อุดหนุนเซลอ้วนได้กันทุกคนนะครับ อ่ะ รวยๆเฮงๆนะครับ อ่ะ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันนะครับ สนใจก็อุดหนุนเซลอ้วนได้กันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ